สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ป้าดอกไม้จะออกมาข้างนอกคือเก่านั่นจ้าออก ติดรถมานำลุงโฟดเนาะหาเบิ่งอัน สิพาพี่น้องชมทิวทัศน์จ้าอยู่เลาะเลาะใกล้บ้านป้าดอกไม้คือเก่าละจ้ายังบ่ได้ออกไปไสไกลๆดอกจ้าอากาศมันบ่ดีเนาะพี่น้องไปกันค่ะมื้อนี้ป้าดอกไม้สิพาไปเบิ่งหยัง งามบ่พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่มื้อนี้วิวก็งามคักจ้ะมีแสงแดดอีหลี นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงจ้ะอีกสองชั่วโมงพี่น้องสองชั่วโมงฝนฝนก็ตกจ้ะลมก็มาจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอึมครึมจ้ะก็สิประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวก็มีแดดแป๊บนึงเดี๋ยวฝนก็มาจ้ะเดี๋ยวฟ้าก็ครึ้มพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นฟาร์มเนาะจ้ะฟาร์ม เกษตรกรเพิ่นก็เลี้ยงสัตว์ปลูก ผักปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเบิ่งจ้ะ แม่พี่น้องเพิ่นปลูกหญ้าให้สัตว์เลี้ยงเนาะให้ม้าให้งัวจ้ะเบิ่งแหน่เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเจ้าของจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะเห็นบ่เพิ่น ตะเว็นก็ขึ้นมาร่ำไรแล้วจ้ะพี่น้องอีกจักหน่อยแล้วก็อันเดี๋ยวก็มืดจ้ะเดี๋ยวก็มืดอึมครึมเนาะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จ้ะอากาศสิเป็นจังซี่ละจ้ะพี่น้องฝนตกหิมะลงเทิงพูนภูเขาพุ่นนะจ้ะเบิ่ง ลงมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คุณนะ ลูกพี่จอดรถถ่ายอยู่พุ่นจ้า อันนี้ก็สิเป็นคลองน้ำน้อยๆเนาะจ้า คลองน้ำก็หลายเติบอยู่เลาะทางบ้านหมู่ป่าดอกไม้อยู่ แล้วอัน คนที่เพิ่นดูแลฟาร์มปลาเพิ่นก็สิเริ่มปล่อยปลาลงนี่ล่ะจ้าน้ำคลองน้ำจ้า เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่เลาะๆ แถวบ้านนี่ละจ้ายังบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเด้อป้าดอกไม้ยังบ่ได้เดินทางไปไสไกลๆดอกจ้า ก็อากาศก็บ่ดีจ้า ฝนตกฟ้าฮ้องเนาะยามกลางเว็น ก็จั่งซี้ละจ้าอากาศ เบิ่งในจ้าพี่น้องน้ำคลองน้ำก็สิมีเป็ดหลายหลายจ้าเป็ดธรรมชาติเด้นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิดอันอยู่ข้างล่างมันก็บ่มีหิมะดอกจ้าแต่ว่ามันก็สิตกแต่อยู่เทิงภูเขาเนาะพวก สัตว์ทั้งหลายก็สิออกมาแล้วจะออกมาหาเงยกินเนาะเบิ่งแน่นกแล้วก็นกเป็ดจังซี่นะจ้าหลายหลายพี่น้องเป็ดธรรมชาติจะเบิ่งงามพร้อม นี่อันพวกป้าดอกไม้ก็กำลังสิลงไปท่าเรือละจ้าลุงโคดแล้วก็ขนอุปกรณ์ ตกปลาของเรามือละเล็กละน้อยจ้าลงไปไว้ในเรือเนาะเบิ่งแหน่พี่น้อง นำบันทางจั่งซี้ก็ ยามมันหยุดจั่งซี้ก็ คนเพิ่นก็ออกมาย่างเล่นเนาะจ้าออกกำลังกายบางคนก็พาอั่น พาหมาออกมาย่างอิหยังจั่งซี้ล่ะจ้าเบิ่งแหน่ ป้าดอกไม้มักมักจ้าเดี๋ยวเห็นหญ้าเขียวๆก็คิดฮอดงัวอยู่บ้านเจ้าของจ้าพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านเรามันก็แห้งแล้งเนาะจ้ามันก็ก็ปลูกอยู่ปลูกหญ้าแต่ว่ามันก็บ่ค่อย เขียวขจีจั่งซี้ดอกจ้าบ้านป้าดอกไม้น่ะอยู่อุดรน่ะจ้าแล้งหลายอันในหมู่บ้านป้าดอกไม้น่ะตอนนี้น่ะร้อนหลายน้องว่า ที่สวิตเอ่อเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทางใดก็เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะงาม สิล่ะจ้าบรรยากาศ พี่น้อง ห่านหรือหงส์นี่ล่ะจ้าจั่งซี้บ้านเราเอิ้นห่านหรือหงส์จ้าเบิ่งเขาเล่นน้ำพี่น้องเบิ่ง <laughs> ต้อง คือสิมีความสุขหลายเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่จ้า อยู่ผู้เดียวโอ้ย งามเนาะพี่น้องงามเนาะ เพิ่นตัดไม้จ้ะ ฮอดท่าเรือแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ป้าดอกไม้เว้าบ่ทันอั่น ขาดคำจากฝนก็ลงเม็ดมาอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ขาดอีกจ้ะ ฮอดท่าเรือแล้วพี่น้อง ลุงโคดเลาก็สิมีอั่นเรือตกปลาของเลานั่นล่ะจ้ะอั่นทุกปีหน้าร้อน ก็สิพากันหาตกปลาล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวล่ะลำใดล่ะ เอาล่ะจ้ะเพิ่นเฮ็ดอิหยังงกๆเงินๆของเพิ่นอยู่ในเรือนั่นล่ะจ้ะ เรือก็รกๆดอกพี่น้องมีแต่อุปกรณ์กองอะยะอยู่จ้ะ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดความสะอาดอิหยังดอกเบิ่ง จิโพเฮ็ดหยัง จิโพ เฮ็ดหยัง <laughs> เอ้ย เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่จ้า เขาคือมาไกลแท้ <laughs> ย้านอยู่เด้ <laughs> งามเนาะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ได้ลือ งามเนาะพี่น้องเนาะ เขาจิกเด้นี่จ้าบางทีป้าดอกไม้คิดว่าเขาจิกเด้ บ๊ายบาย บรรยากาศแถวท่าเรือพี่น้องเอ้ย เบิ่งในจ้าเขาเจ้าก็เริ่มปลูกอันมันฝรั่งแล้วจ้าโซนนี้เนาะ ฝนลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่จ้า เพิ่นปลูกอีหยังก็งามเบิดอยู่สวีทดินก็ดีจ้ะ พี่น้องป้าดอกไม้ลงยางจ้าให้ลุงโพดแล้วไปพูนจะไปอันฟาร์มป่าเนาะอันจะไปอันกินดื่มไปพบปะสังสรรค์หมู่พวกเพิ่นนั่นล่ะจ้าอัน ในวันสุดสัปดาห์เนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์จ้ะพี่น้องป้าดอกไม้ก็ลงอัน ถือโอกาสไทย ทิวทัศน์ให้พี่น้องได้ชมจักหน่อยนะจ้าเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งกันจ้ะ โพดแล้วขับรถขึ้นไปทางพุ่นละจ้าจะเป็นฟาร์มป่าเนาะ อัน ป้าดอกไม้ก็คือจิบ่ได้ทายดอกจ้าเคยถามอันคนดูแลแล้วแบบว่าเพิ่นอยากเป็นส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะป้าดอกไม้ก็ ก็จ้าก็เคารพในสิทธิ์ในการตัดสินใจของเพิ่นเนาะเพราะว่าป้าดอกไม้เคยถามมันขอถ่ายคลิปได้บ่อีหยังซี่บ่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นบ่ค่อยมักจ้าเพิ่นอยากเป็นส่วนโตจ้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาชมวิวข้างนอกก็ได้เนาะจ้าเบิ่ง คุณ บรรยากาศก็อึมครึมจ้าอึมครึม ลางเทื่อก็อันฝนก็ลงเม็ดอยู่จ้าแต่มันเป็นปรอยๆจ้าลงมาปรอยๆเนาะบ่ได้อันลงมาหนักป้าดอกไม้ก็ย่าง ย่างได้อยู่จ้าบ่เปียกดอกพี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปนี่ก็ดีจ้าพี่น้องมัน ได้ออกมาย่างเนาะจ้าออกมาย่างออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆยืดเส้นยืดสายจ้าพี่น้องก็ดีอยู่จ้าทาน ป้าดอกไม้บ่ได้มีธุระไปไสก็นี่ล่ะจ้าก็สิออกมาพาพี่น้องอัน ชมทิวทัศน์เนาะอยู่เลาะอ้อมแอมใน แถวใกล้ๆบ้านป้าดอกไม้นี่ล่ะจ้า ถ้าอาทิตย์นี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดป้าดอกไม้ก็ หมอนัดจ้ะพี่น้อง ก็เทิงดูแลสุขภาพเจ้าของไปนำนั่นล่ะจ้ามันลางเทื่อ ถ้ามื้อใดมันฝนตกมันอากาศอึมครึมหลายมันหนาวป้าดอกไม้ก็บ่ออกมาจ้ะมื้อนี้ก็ก็บ่ปานใดจ้ามื้อนี้ก็บ่ปานใดอากาศก็ถือว่าออกมาย่างได้ป้าดอกไม้ก็มาจ้า อ่อนซ่อนหญ้าเขาเจ้าจ้ะ จะแม่นเขียวขจีงามซะเห็นเราก็คิดฮอดคิดฮอดบ้านคิดฮอดอันงัวเนาะจ้ะ <laughs> อันทั้งบ้านป้าดอกไม้ก็เลี้ยงงัวอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าหญ้าก็บ่งามคือจั่งซี้ดอกจ้ะปลูกมันก็ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันก็เข้าหน้าหน้าร้อนเนาะจ้ะคือสิร้อนแรงหมู่บ้านป้าดอกไม้ก็ได้ ทางอุดรพู้นล่ะจ้ะ อยู่นี่เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง จากประเทศสวิตแล้วเบิ่งดินเพิ่นจ้ะเบิ่งคุณเห็นบ่ ดินเพิ่นนั่นมันจะเป็นดินร่วนซุยเนาะจ้ะบ้านเฮาเอิ้นดินร่วนซุยเนาะจ้ะ ปลูกอีหยังก็งามละดินจังซี่จ้ะ มันซ่อนหลาย อ๋อเดี๋ยวเบิ่งจ้าอันเพิ่นเอาก้อนหินมากันน้ำเนาะบางครั้ง ฝนมันตกแห้งจ้าน้ำป่ามันน้ำน้ำมันไหลลงมาแต่พูดเนาะจ้าทั้งภูเขา ถ้าสมมุติว่ามันไหลทะลักแห้งอีหยังสิเพิ่นก็สิเอาก้อนหินจังซี่ล่ะจ้ากัน ให้มันคอยระบายไปเนาะ จ้าเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ป้าดอกไม้ก็คือเก่านั่นล่ะจ้าพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งทิวทัศน์เนาะจ้าแถวแถวแถวนี้ล่ะยังบ่ได้ไปไสดอกจ้าพี่น้อง ไดแน่จ้า ป้าดอกไม้ก็หวังว่าอัน สิอันมีความสุขในการรับชมแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ป้าดอกไม้ขอลาทุกคนไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า